สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะพามาทำ Heist 1นั่นเองนะเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นก่อนที่เพื่อนๆจะทำ Heist 1ได้นะครับเพื่อนๆต้องไปดู cutscene ก่อนนะฮะจะเป็นตัว L นะครับผมอยู่ใกล้ๆกับธุรกิจนี้เลยนะครับผมเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับธุรกิจใหม่ของกามัน Factory นะครับอยู่แถวนี้นะครับผมจะเป็นสีเขียวๆนะครับผมเป็นรูปตัว L นะครับผมสีเขียวๆนะเพื่อนๆก็ไปดู cutscene ตรงนั้นก่อนนะครับพอเพื่อนๆดูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องมาซื้อ High End Apartment นะครับอยู่ในเว็บเลยนะเพื่อนๆพอเราเข้ามานะครับอยู่หน้าแรกตรงนี้นะครับหรือว่าเพื่อนๆจะกดเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ อันกลางนะแล้วก็เลือกมาอ่านล่างนะครับ อันเนี้ยแล้วเราก็กดเข้าไปนะครับผมเพื่อซื้อบ้านนะครับ บ้านต้องเป็น High End เท่านั้นนะครับผมเรากดตรงนี้ได้นะครับคำว่า High End นะครับข้างบนนะพอเรากดไปแล้วเนี่ยเราก็เลื่อนลงมานะครับ อันแรกเนี่ยคือไม่ใช่ High End นะครับ อันนี้คือโรงจอดรถ 50 คันนะครับ อันนี้ทำธุรกิจไม่ได้นะนี่ครับผมตั้งแต่อันนี้ไปตั้งแต่1ล้าน1ลงไปเนี่ยก็คือใช่หมดเลยนะครับเราก็เลือกดูนะครับเราอยากได้ราคาถูกหน่อย ราคาถูกสุดน่าจะเป็นอันละ200,000นั่นเองนะครับแต่ว่าผมอะได้ซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครอยากซื้อ location ไหนก็ได้นะครับ อันนี้คือแล้วแต่เรานะครับแต่ขอให้มันเป็น High End ก็พอ พอถ้ามันเป็น High End เนี่ยเวลาเรากด ESC มานะครับหลังจากเราดู cutscene เนี่ยเวลาเลเตอร์โทรมาหาเราแล้วเนี่ยมันก็ตรงนี้นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นบ้านสีเขียวนะครับ อันนี้คือแสดงว่ามันเป็น High End Apartment นะครับ อันไหนที่ไม่ใช่ High End Apartment นะครับมันจะเป็นแค่บ้านกากๆสีขาวๆแบบนี้นะครับผมเห็นไหมฮะ จะเป็นแค่อพาร์ตเมนต์ธรรมดานะครับ จะไม่ใช่แบบ High End Apartment ที่เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ บ้านที่เป็นสีเขียวแบบนี้แสดงว่าเราสามารถทำ Heist 1ถึง Heist 5ได้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคนที่ต้องการทำ Heist ล้วนๆเลยนะ Heist ธรรมดานะครับ โอเค พอเราได้แล้วนะครับ ก็ให้เราเดินทางไปที่ High End Apartment ของเรานะครับผม แล้วก็จะมีห้องนะฮะ ห้องที่ให้เราเข้านะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูนะ พอเราเข้ามาใน High End Apartment ของเรานะครับจะสังเกตว่าจะมีตัว H นะครับผมขึ้นมาใน map นะครับ อันนั้นคือห้องทำ Heist นั่นเองนะฮะ ให้เราเข้าไปที่ห้องทำ Heist นะครับใน High End Apartment ของเรานะครับ ถ้ากดตัว E นะ แปลว่าเราจะเป็นคนที่จะเป็นคนเปิด Heist นะครับ ถ้ากดตัว Q นะครับผมก็จะเป็นการที่เราเหมือนสุ่มไปเล่นกับคนอื่นนะครับ สุ่มจอยกับคนอื่นนั่นเองนะฮะ ก็จะมีเวลานับขึ้นมานะครับ ว่าเราจะได้ห้องของใครก็เป็นการสุ่มเล่น1-5นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเรากดตัว E นะครับก็จะเป็นการที่เราสร้างห้องเล่นเองนะครับ เรายังไม่สามารถข้ามสมมุติว่าเราอยากแบบไม่อยากทำ Heist 1แล้วเราอยากไปทำ Heist 5อะไรอย่างเงี้ยเราทำไม่ได้นะครับ เราต้องเล่น Heist ให้จบก่อนนะครับ1-5เนี่ยเราต้องเล่นจบ 1 ครั้งก่อนนะเออเราต้องเล่นจบ 1 ครั้งนะครับพอรอบต่อไปเนี่ยเพื่อนๆอยากเล่น Heist 3 Heist 4 Heist 5หรือ Heist 2อะไรเงี้ยเราก็สามารถมาเลือกได้เองเลยนะครับผมเพื่อนๆก็ต้องมากดตัว E ตรงนี้นะครับผมอันนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวตัดไปตอนที่เราเริ่ม set up กันเลยดีกว่านะครับไปอย่างแรกนะครับผมเราก็นี่ฮะเราก็รับ set up มานะครับหลังจากดู cutscene จบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็พาพี่เลสเตอร์นะครับผมแล้วก็เพื่อนของเราเนี่ยขับรถคันจิ๋วคันนี้ไปที่หน้าธนาคารนั่นเองนะเพื่อนที่เราจะปล้นนะครับ ธนาคารมันจะอยู่แถวทะเลหน่อยนะเพื่อนๆ พอเรามาถึงแล้วเนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบเป็นการดูกล้องวงจรปิดนะครับผมดูลาดเลาต่างๆนะครับพอเราจบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กลับไปที่ไอ้ Garment Factory นะครับหรือไอ้ธุรกิจใหม่นะครับผมหรือไอ้โรงงานทอผ้าของพี่เลสเตอร์นั่นแหละนะครับพอเรากลับมาแล้วเนี่ย เราก็ขับรถคันสีดำนะครับผมที่จอดรอเราอยู่นั่นเองนะเพื่อนๆแล้วก็รับพี่เลสเตอร์นะครับผมแล้วก็รับพี่ผู้หญิงเนี่ยไปด้วยนะครับแล้วเราก็กลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเรานั่นเองนะเพื่อนๆที่เรารับภารกิจนะครับ พอเรากลับมาแล้วเนี่ยก็จะผ่านภารกิจนะครับเหมือนเอาของมา set up แรกก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะ Setup ที่2นะครับก็จะเป็นการต่อเนื่องนะครับก็พี่ผู้หญิงเขาก็จะเอามาแปะบนกระดานให้นะครับก็คือภารกิจที่ 2 ก็คือการไปขโมยคุรุมะ armor นั่นเองนะครับหลังจากเราไปขโมยนะครับรถที่ผมแนะนำให้ใช้ก็จะเป็นรถที่มันเตี้ยๆหน่อยนะครับผมอย่างพวกอิตาลี RSX นะเพื่อน Torero XO นะครับหรือว่าพวก Kicker รถอะไรก็ได้ที่มันเตี้ยๆแบนๆนะครับเพราะว่าเราจะได้แบบไม่จำเป็นต้องขับแล้ววงเวียนรถเหมือนตอนเราขึ้นนะครับผมอันนี้ฮะที่เพื่อนๆเห็นก็จะเห็นว่าผมเนี่ยขับรถวงเวียนขึ้นไปเรื่อยๆกว่าจะถึงนะครับแต่ถ้าเรามีรถแบนๆเตี้ยๆเนี่ยตอนที่เราจะลงมาเนี่ยเราก็เอาเพื่อนของเรานะครับผมมารอดักไว้นะแล้วเราก็สามารถขึ้นมาได้เลยสามารถลงไปได้เลยนั่นเองนะครับพอเวลาเพื่อนๆขึ้นมาถึงแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็เคลียร์ไอ้พวกชาวจีนพวกนี้ไปให้หมดนะครับพอเคลียร์เสร็จแล้วเนี่ยคือจริงๆมันไม่ยากนะเพื่อนๆเพราะว่า AI ในสมัยเก่ากับ AI สมัยใหม่มันมีความผิดกันอยู่นะครับ AI สมัยเก่าเนี่ยเขาก็จะยิงเราไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็จะยิงเราไม่ค่อยแรงนะครับแต่ AI สมัยใหม่ก็คงจะโหดแล้วล่ะนะเพื่อนๆแล้วก็คงยิงแรงแล้วนะครับเห็นไหมครับอันนี้ผมติดนะผมก็ให้เพื่อนๆช่วยดันมานะครับ พอเพื่อนเราช่วยดันแล้วเนี่ยเราก็ลงมาง่ายเลยเห็นไหมครับเราไม่จำเป็นต้องไปวนรถเพื่อลงมานะครับ แล้วเราก็ขับหลบไปเรื่อยๆนะฮะคนที่จะมาจากการเราก็จะมีเยอะมากนะครับตรงนี้นะให้เพื่อนๆนะครับหลักการง่ายๆคือห้ามชนนะครับแล้วก็ขับหลบไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆอย่าให้มันตามเราทันนะครับเพราะว่าถ้าเขาประกบเราได้เนี่ยโอกาสที่เราจะตายมีสูงนะครับเพราะว่าคุรุมะ armor เนี่ยมันไม่ได้กันกระสุน 100% นะครับอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะฮะคุรุมะ armor ก็ยังโดนยิงเข้าอยู่ดีต่อให้เขายิงเราระยะกลางหรือระยะใกล้ก็ตามนะครับก็มีโอกาสที่เราจะตายนะครับผมแล้วก็พยายามหลบไปเรื่อยๆอย่าชนอะไรอย่างเงี้ยพยายามขับต่อไปเรื่อยๆนะครับผมจนไปถึงโรงงานทอผ้าของพี่เลสเตอร์นั่นเองนะฮะพอเรามาถึงแล้วนะครับผมเราก็แค่ส่งคุรุมะ armor นะครับก็เป็นการเสร็จภารกิจนะครับต่อไปก็จะเป็น final เลยนะฮะเราก็แค่รอพี่เลสเตอร์นะครับผมโทรมานะครับบ้านเราก็จะขึ้นสีเขียวเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็เข้าไปรับ final ได้เลยนั่นเองนะฮะแต่ว่าภารกิจนี้ข้อเสียคือเราต้องเล่น2คนเป็นขั้นต่ำนะครับแล้วก็จะมีข้อเสียหน่อยคือเราต้องเล่น2คนตลอดนะฮะนี่แหละข้อเสียของ Heist 1นะครับแล้วก็โอเคเราก็เชิญเพื่อนเรามานะครับพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะมีการแบ่งนะเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตจากด้านบนนะครับก็จะมีตอนแรกเนี่ยเราจะไม่ใช่คำว่า driver นะครับมันจะเป็นอีกคำหนึ่งนะฮะให้เราเปลี่ยนนั่นเองนะเพื่อนๆถ้าเราอยากเป็นคนขับรถนะครับ มันจะล็อกมาอย่างนี้นะคือเราจะไปเปลี่ยนระหว่างทางไม่ได้นะครับสมมุติว่าเราเป็นคน hack อย่างเงี้ยเราจะไปเดี๋ยวให้เพื่อนขับรถละเดี๋ยวให้แบบเราขับรถละกันแล้วเพื่อนมา hack เนี่ยคือไม่ได้นะครับถ้าเราเลือกอะไรแล้วคือคนนั้นต้องเป็นตำแหน่งนั้นเลยนะครับ Heist สมัยก่อนนะครับมันไม่เหมือนกับสมัยใหม่นะครับที่เรามาเลือกหน้าที่ทีหลังอะไรเราแบบอยากทำอะไรก็ทำได้อะไรเงี้ยแบบอิสระอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแต่ Heist แรกๆเนี่ย Heist 1ถึง Heist 5อย่างเงี้ยเขาล็อกตายมาเลยนะครับว่าเราได้ตำแหน่งอะไรก็คือเราต้องเล่นตำแหน่งนั้นเลยนะครับให้เราเปลี่ยนตั้งแต่ตอนก่อนจะไปเริ่ม Heist นะครับผมตั้งแต่ตอนแบ่งเปอร์เซ็นต์กันนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้เพื่อนผมเขาขับรถไม่ค่อยเก่งเขาก็ขอเป็นคน hack แทนนะครับผมก็ให้เขา hack นะครับแล้วก็ผมเป็นคนขับรถนะครับผม แล้วก็พอเราเริ่มภารกิจวันเนี้ยเราก็เขาเวลาของ Elite Challenge เนี่ยเขาจะนับตั้งแต่เราออกจากบ้านเลยนะครับจนไปถึงโอ้ตอนเราเสร็จ Heist เลยนะเพื่อนๆก็ต้องรีบนิดนึงนะครับผมเวลาเราเล่นนะฮะก็ใครอยากได้ Elite Challenge นะครับผมก็เราต้องจบในไม่เกิน5 นาที 20 วินะครับแล้วก็รถห้ามเสียหายเกิน 6% นะครับผมสำหรับคุรุมะอาร์เมอร์นะครับเวลาเราไปปล้นนะครับเขาต้องให้เรากลับไปเอาคุรุมะอาร์เมอร์ของเรานะครับเขาไม่ให้เราใช้ รถแบบรถของเราเองนะฮะให้เราขี่รถของเรานี่แหละกลับไปที่คุรุมะอาร์เมอร์นะครับแล้วก็เอาคุรุมะอาร์เมอร์เนี้ยขับไปที่ไอ้ที่เราไปดูลาดเราไปตั้งแต่ setup แรกนั่นเองนะครับพอเราขับไปในระหว่างที่เราขับไปเนี่ยเราจะไม่เห็นนะครับว่าเพื่อนๆเราจะ hack อยู่นะครับหลังจากเพื่อนเราขึ้นมาบนรถเนี่ยสักแป๊บเดียวนะครับผมประมาณสัก 5-6 วิเนี่ยเขาก็จะเริ่มได้ hack นะครับพอเขาเริ่ม hack เนี่ย การ hack เนี่ยมันจะเป็นเหมือนงูกินหางนะครับผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะมันจะแต่ว่ามันจะแปลกกว่า Heist อื่นๆนะครับผมแล้วก็เพื่อนของเราเนี่ยจะต้องเป็นคนเจาะสว่านตอนที่ไปถึงธนาคารนะครับเราต้องเป็นคนยิงข่มขู่พนักงานเอาเองนะครับผมสำหรับใครที่เป็นคนขับรถนะฮะพอเพื่อนเรา hack เสร็จแล้วเนี่ยให้เราขับรถเข้าไปตรงจุดเหลืองหน้าประตูนะครับแล้วก็ให้เพื่อนของเรานะครับเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาและเลือกขวาล่างนะครับเพื่อเป็นการเปิดประตูเหมือนเปิดประตูตู้เซฟอะไรแบบนี้นะครับผมนะฮะเราจะเห็นในรูปนะครับว่าเปิดประตูตู้เซฟเป็นยังไงนะครับพอเราเปิดประตูตู้เซฟเสร็จแล้วให้เราทั้งสองคนนะครับลงจากรถมานะครับเพื่อใส่หน้ากากกันก่อนนะฮะกดตัว G เพื่อทำการใส่หน้ากากนะครับแล้วก็ให้เพื่อนของเรานะเข้าไปที่ธนาคารก่อนได้เลยนะครับแล้วจะเห็นผมนะครับผมต้องการ safe ที่สุดนะครับผมก็เลยเอารถนะครับผมถอยหลังเข้าไปข้างในนะครับผมเพื่อให้มัน play safe นะครับเวลาเพื่อนเราออกมาเนี่ยจะได้ไม่ต้องวิ่งมาตรงถนนนะครับเพื่อโดนตำรวจยิงตายนะครับเราก็จะ play safe แบบว่าให้เพื่อนขึ้นรถตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เวลาเราเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรายิงกล้องวงจรปิดไปให้หมดนะครับผมเห็นไหมฮะจะเห็นผมยิงกล้องวงจรปิดไปนะครับพอเรายิงเสร็จแล้วเนี่ยตัวประกันจะมีทั้งหมด3ตัวใช่ไหมครับเราก็ยิงปืนขู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจะเห็นผมยิงปืนขู่นะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ยิงปืนขู่เนี่ยหลอดด้านขวาล่างมันจะหดลงเรื่อยๆนะครับโอกาสที่มันจะแบบหมดหลอดเนี่ยก็จะมีนะครับผมให้เรายิงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าแบบจนกว่าเพื่อนเรานะครับผมจะใช้สว่านแล้วเจาะประตูตู้เซฟเนี่ยให้เรียบร้อยนะครับผมการเจาะสว่านนะเพื่อนๆก็จะเป็นแบบการเจาะแบบคล้ายๆของคาสิโนนะครับจะเป็นเหมือนสว่านตอนแบบแผน The Big Con นะครับค่อยๆเจาะแล้วก็แบบเอาเมาส์แยงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆเมาส์ทิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเป็นการเจาะนะครับผมพอเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็ให้เพื่อนเรานะครับผมวิ่งมาขึ้นรถก่อนนะครับ แล้วเราค่อยขึ้นนะ ถ้าเราขึ้นก่อนแล้วเพื่อนขึ้นที่หลังเนี่ยเพื่อนจะขึ้นไม่ได้นะมันจะเหมือนติดบั๊กนะครับ ก็ให้เพื่อนเราขึ้นก่อนแล้วเราค่อยขึ้นนะครับสำหรับใครที่ทำแบบผมนะ แบบเอารถถอยเข้ามาอะไรแบบนี้นะครับ พอเราออกมาแล้วเนี่ยเหมือนแบบเกมเขาตั้ง traffic ให้เป็นแบบเป็น off ไว้นะครับ traffic คือหมายถึงว่าเหมือนพวก NPC อย่างเงี้ยเพื่อนๆ คือแบบเราจะไม่เห็นพวก NPC เลยอื่นๆเลยนะ เห็นไหมครับรถมันจะถนนมันจะโล่งๆนะครับ เราจะเห็นแค่ตำรวจเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไฮสมัยก่อนนะครับเขาตั้งมาแบบนี้นั่นเองนะให้เราขับรถได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับ หลักๆแค่เราต้องทำเวลาให้ได้นั่นเองนะถ้าเราอยากได้ Elite Challenge นะครับ แล้วก็จะมีกำแพงตำรวจเนี่ยประมาณ 3 ชั้นนะครับ ถ้าเป็นชั้นที่3เนี่ยอันตรายสุดก็เป็นชั้นที่3นะครับ สังเกตจากด้านซ้ายไหมครับ มันจะมีรถสีขาวๆนะ ให้เราทิ่มด้านขวานะครับ เพราะว่าด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีรถตำรวจมาใช่ไหมเราก็ไปด้านขวามากกว่านะครับ เพราะว่า ด้านซ้ายเนี่ยคือโอกาสที่เราจะไปแล้วไปเจอกับตำรวจอีกคันนึงเนี่ยมันจะที่ดักอยู่เนี่ยโอกาสที่จะทำให้เราเสียเวลามีมากนะครับ ให้เราไปด้านขวาชนไปได้เลยนะเพื่อนๆ แล้วเราก็วิ่งมานะครับผมสังเกตว่าฮอจะเป็นฮอคาคุบ๊อบนะครับเขาจะพ่วงเหล็กเหมือนแบบแม่เหล็กมาด้วยนะ ให้เราขับไปข้างใต้นะครับผมให้เขายกเราขึ้นไปนะครับผมอันนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะ ให้เขาแบบแค่เราขับไปข้างใต้เนี่ยเขาก็จะดูดเราขึ้นไปเองนะครับ ถ้าเราขับให้มันพอดีนะ พอเราดูดไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นการตัด cutscene นะครับเพื่อจบภารกิจนั่นเองนะครับผมหลังจากเราจบภารกิจนะครับก็จะมี cutscene ของพี่เลสเตอร์ขึ้นมาที่เขามาเอากระเป๋านะครับ แล้วเราก็ นี่ฮะผมก็จะเป็นการแบ่งเปอร์เซ็นต์เงินใช่ไหมฮะแล้วเขาก็จะบอกนะครับว่า Elite Challenge ต้องทำยังไงนั่นเองนะครับแล้วก็จะบอกเราว่าเราได้ Elite Challenge ไหมอะไรแบบนี้นะครับผมเห็นไหมฮะก็จะเห็นผมนะครับว่าผมทำไม่ทันเวลานะครับผมต้องทำเวลาให้ได้5 นาที 20 วินะครับรถห้ามเสียหายเกิน 6%นะฮะแล้วเราก็ห้ามตายนะครับผมอันนี้ก็คือ Elite Challenge ของเขานั่นเองนะครับ ก็เราก็อดกันไปนะครับ ถ้าใครเล่นไฮหนึ่งครั้งแรกก็จะได้โบนัสเงินแถมประมาณ 100,000 หรือ 50,000นี่แหละเพื่อนๆถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จะได้ประมาณ 100,000 หรือ 50,000นะครับผมก็เป็นอะไรที่ดีนะฮะไฮนี้หลักๆคือไม่ยากนะครับ แต่ว่าเราต้องมีทีมเล่นด้วยแค่นั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับผมใครที่อยากลองเล่นหรืออยากรู้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ไปเล่นตามกันได้นะฮะโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย